ดร้อนๆเผาสดสดร้อนๆบั้งข้าวหลามแม่สีนวล หนึ่งเดียวใน อำเภอกุมภวาปี ก้อนคุกเหียดทุกคน นี่จักอันละละ
จะมีสาม
นี่โอ้ยขายจนสิเบิดแล้วพี่น้องเดี๋ยวสามบอก
อันนี้สามกระบอกเลยนี่กระบอกเลยนี่นั่นคือที่จะนั่ง
นี่ เดี๋ยวสามกระบอกขายดีปานนั้นเจ้านี่
รู้เห็นว่าหลังนะคะ
นี่เอา เฮ็ดว่าหลายเฮ็ดสามอันนี่
บอก
ที่ละวันเฮ็ดว่าหลายเฮ็ดสามบอก ให้ว่าเฮาเฮ็ดข้าวไหม้สดๆร้อนๆแม่นเนาะ
ตลอดเลยค่ะ
โอ้ยพี่น้องนี่มาตามสายทางอย่าลืมแวะข้าวหลามแม่หยังนี่
แม่สีนวล
แม่สีนวลต้นตำรับเมี่ยงกุมภาวะปีของแม่สีนวล
ราคา มันถูกอ่านมันสูงมันสอบกันสิขาย
อ้อ อ๋อ
อันนี้ก็จะ
ให้ว่าเฮาขายทุกมื้อวันเถาะ
แมนค่ะอันนี้ก็จะซี่กระบอกร้อยกันจ้ะกระบอกร้อยค่ะอันนี้ร้อยกว่าอันนี้กระบอก
ที่โอ้ย ที่อันนี้สามบอกร้อยอันนี้สี่บอกร้อย ไม่ก็เจียวสี่บอกร้อยเนาะ
เอาสองถุงเลยค่ะ
ที่โอ้ยอย่าย่องตัวไข่ซื้อไรถองเออ นี่เอาสามบอกก็ได้ดอกเนาะ
เอาสองถุงโลดให้หนูกลับบ้านโลด
อันนี้สี่กระบอกแต่ว่าอันบอกนี่คือบ่เต็มคือหมู่
อ่ะอันนี้เขาดำเหรออันนี้
ที่ นั่งอยู่ที่ บ้าน ก็ข่อยสิหยุดซื้อเตี้ยข่อยเห็นมันเจ้าควักเนี่ย ควักมาใต้ไกลมันแหมให้ข่อยร้องควักขายได้ป่ะนี่
ได้ค่ะ
เด้ นี่สมมติ ข้าวหลามมันว่ารถกับสิมาจังซี่มึงเจ้าควักสิเนาะ
เออพวกหมอลั่น
นี่
จำเสียงแล้วไหนจะ
เอาล่ะเด้อรถมาล่ะเด้อนี่ต้องควักเล่นบ่
ค่ะ
ควักถ้าเพิ่นจอดอีหลีนี่ถ้าเพิ่นจอดมึงเจ้าสิมีข้าวหลามให้เพิ่นบ่ล่ะ ขายให้ข่อยบ่แห้งหรอก เอาขั้นใด สิเอาขั้นใดผมไปสิควักให้นี่ มันบ่คือมึงเจ้าเฮ็ดวะ นี่ต้องย่อต่ำๆพี่น้องถ้าเฮาย่อสูงเขาเจ้าสิบ่รู้จักว่ามีข้าวหลามเฮาต้องย่อต่ำๆพี่น้องนี่ นี่ย่อต่ำๆนี่รถมาแล้วนั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วนี่ย่อต่ำๆนี่ลักษณะการขายข้าวหลามของแม่ชีนวลสูตรต้นตำรับเอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนพี่น้องซื้อข้าเจ้าก้อนนี่200 บาทพอดีจะไปแจกพี่น้องทั้งอำเภอกูแก้วครับผมครับขอบคุณครับ